พลิกชีวิตด้วยเบอร์มงคลนะคะ หลายๆคนอยากจะพลิกชีวิตกันใช่ไหมคะ อยากมีศักยภาพ ชีวิตตัวเองให้ดูดีขึ้น อยากจะร่ำรวยมั่งคั่ง อยากจะมีสิ่งดีๆมากขึ้น อันดับแรกก่อนค่ะ คุณต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเองกลัวอะไร ที่ไม่กล้าตัดสินใจในการบูชาเบอร์มงคล หรือจะเรียกว่าพลังงานความเชื่อก็ได้ เหมือนกับคุณอยากได้รถได้บ้าน แล้วอะไรที่ทำให้คุณไม่ไปฟ้ารถฟ้าบ้านเหล่านั้นน่ะ มาครอบครองในใจของเรา กลัวว่าซื้อรถแล้วจะไม่มีเงินผ่อน กลัวว่าถ้าซื้อบ้านแล้วจะผ่อนไม่ไหว นี่แหละค่ะ คือให้คุณ lead workshop ของตัวเองออกมาว่าคุณกลัวอะไร สิ่งเหล่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณกล้าตอบตัวเองว่าตัวฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด มันเหมือนกับพลังงานจักรวาลอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างที่ครูยุ้ยบอกว่าครูยุ้ยเชื่อในเรื่องพลังงาน เชื่อในเรื่องเบอร์มงคล เชื่อในเรื่องว่าศาสตร์ตัวเลขนี่แหละทำให้เราพลิกชีวิต บางคนพลิกชีวิตนะคะ จากศาสตร์ตัวเลข up level ขึ้นเลยค่ะ ไม่ up down ค่ะ ชีวิตขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะอะไร เมื่อตัวใจเขาอะปักหมุดปักใจว่าฉันต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้คุณทำเวิร์กช็อปของตัวเองออกมาว่าคุณกลัวอะไร ถ้าคุณมีความมั่นใจว่าถ้าเบอร์มงคลมันออกแบบเฉพาะฉัน เงินก้อนเนี้ยมันเฉพาะฉันเท่านั้น มันคู่ควรกับฉันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเบอร์นี้อันนี้เลขนี้มันคู่ควรกับฉัน ที่ถูกเรียงร้อยมาเฉพาะฉันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ปักจิตปักใจ และฉันก็คู่ควรกับบ้านหลังนี้ ฉันคู่ควรกับรถ BM รถเบนซ์คันนี้ รถเปอร์เช่คันนี้ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปักหมุดปักใจว่าฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้มากกว่านี้ ฉันจดใบหย่ากับความจนเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่คุณจะไปจดใบหย่าความจน ให้คุณทำเวิร์กช็อป lead ความกลัวของคุณออกมา ถ้าวันนี้เงินในกระเป๋าของคุณน่ะ มีอยู่10 บาทก็เรียกว่ามี อย่าได้บอกกับตัวเองว่าฉันไม่มีเงิน เมื่อใดก็ตามที่คุณปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหล่านั้น เงินมันจะส่งมาให้กับคุณเอง เมื่อคุณมีความมั่นใจ ลองไปทำแล้วคุณจะมีความเชื่อในเรื่องพลังงาน มีความเชื่อในเรื่องพลังตัวเลข ใครพลิกชีวิตจากศาสตร์ตัวเลขพิมพ์คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ